อ่าหลังจากซุ่มเก็บตังมาเป็นระยะเวลานาน ป๋าก็ซื้อปืนทั้งหมดได้นะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะมารีวิวปืนที่แพงที่สุดสี่กระบอกกันสี่กระบอกนี้ถ้าจำไม่ผิด ราคา หนึ่งแสนเท่ากันหมดเลยนะ มาดูว่า หนึ่งแสนเนี่ย มันต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มจาก อันแรกก่อน เอ็ม พี เซเว่น นะครับ อ่ามาถึงก็ให้บอสเลย มันก็จะเป็นปืนที่ยิงรัวจัดนะ รัวจัดจัด กดค้างได้ มันดีตรงนี้นี่แหละ เราจะได้ไม่เหนื่อย นะ คืออันนี้ damage คูณสองอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดคิเนี่ยสามสิบ แต่ถ้าติดคิเนี่ยจะอยู่สี่สิบห้า ซึ่งข้อดีของมันก็คือ มันยิงรัวที่สุดนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อย เป้ามันใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะ เป้ามันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าเพื่อน ยิงไกลๆอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ โอเค ต่อมาก็เป็นปืน เอ ยู จี นะครับ สำหรับปืน เอ็ม พี เซเว่น เนี่ย damage อยู่ที่ สิบห้า ความรัวเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า อันนี้คือความรัวของมันนะ สิบสองจุดห้า ส่วนความแม่นเนี่ยอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด แต่เป็น เอ ยู จี ปุ๊บ ความแรงเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ความรัวเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น สิบ นัดต่อวินะ ส่วน เอ็ม พี เซเว่น เนี่ย สิบสองจุดห้า นัดต่อวิ ความรัวของกระสุน สิบ นัดต่อ หนึ่ง วิ ความแม่นเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด พอๆกัน แต่ได้ damage ที่แรงกว่า มา ยิงให้ดู นี่เป็นไง สำหรับธรรมดาอยู่ที่ สามสิบแปด ถ้าติดคิก็เท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ด นี่ติดคิอยู่ ห้าสิบเจ็ด เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดู ใกล้ๆ นี่ damage ธรรมดาอยู่ สามสิบแปด นี่ ก็ค่อนข้างรัวนะ แต่รัวสู้เมื่อกี้ไม่ได้ ถามว่าแม่นไหม เฉยๆ พอๆกันกับเมื่อกี้ นะ แต่มันก็ ก็โอเค ถ้าเกิด เก็บตังค์ครบแสนหนึ่งมันก็ดีหมดแหละ ป๋าว่านะ อาวุธ ดีแบบ มันก็ทำให้เราผ่านด่าน เจ็ดสิบ ได้หมดนะครับ นี่ชอบแบบไหนก็เลือกแบบเลือกแบบนั้นไปนะครับ ป๋าว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เอ็ม พี เซเว่น กับ เอ ยู จี เนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ต่อมา อันนี้เป็น sniper ละ ความแรงนี่คือโคตรแรง สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ แล้วก็แม่นจัดเลย แม่นนี่คือครบเต็มหนึ่งเลย ส่วนความรัวของกระสุนเนี่ย อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นัดต่อวินาที วิหนึ่งนี่ยังไม่ถึงหนึ่งนัดเลยนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันแรงแค่ไหน ป๊าบ เอานี่เพื่อนเราปะโถอ่ะ นี่ เออยังไม่โดน อ่า นี่นี่ปึ้ง ไม่คินะ ห้าร้อย แต่อย่าลืม damage คูณสองอยู่นะ ถ้าคิอ่ะ คิเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ แต่ว่ามันก็แบบ มันก็ต้องค่อยๆเล็งนะ เพราะมันรีช้า ยิงวุฒทีคือแบบเนี้ย <laughs> ยิงวุฒทีคือมันเสียโอกาสไปเลย ค่อยๆเล็ง สำหรับคนไม่ชอบคลิกเยอะๆ ก็อันนี้ก็โอเค นี่ one shot one kill ได้เลย ถ้าเกิดได้ buff คูณสองมาเนี่ย ก็จะโหดมากนะครับ นี่แล้วยิงไกลๆได้เลย เพราะมันแม่นมากอันนี้ ไกลๆเงี้ยยิงปั๊ม ยิงไกลๆได้ แล้วแรงด้วย ไกลๆนี่เล็งจุดเล็งหัวมันก็ติดคิ ถ้าถ้าได้ buff มานี่คือแบบ ไอ้ตัวนี้น่าจะสามทีตายอ่ะ เออ ถ้าเกิดสามสามนัดตายตัวเมื่อกี้ ลากสปิกลากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเพราะมีคนยุ่ง ก็สองนัดไปถ้ามีคนยุ่ง นี่ มันเหมาะสำหรับยิงตัวใหญ่นะครับ ปืนเนี้ย แป๊บเดียวตาย นี่ ยิงเป้าใหญ่ๆ คือแบบ สะดวกมากปืนนี้ ต่อมา ปืนสุดท้ายแล้ว Laser Pistol โอ้โห damage ยี่สิบเก้าเป็นว่า หกจุดหก นัดต่อวินาที ความแม่นเนี่ยคือน้อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวดู damage มันนะ แล้วมันเท่อย่างหนึ่งด้วยคือ เสียงมันจะไม่เหมือนเพื่อนนะ ดูแล้วมีสีเนี่ย สีฟ้าๆแบบเท่มาก เท่มาก เท่มาก ถึงว่าจะไม่แม่นนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะรัวอยู่ก็ แล้ว damage มันแรงดูดิ คิคือสามสิบสี่สิบสาม คิสี่สิบสาม damage ธรรมดาอยู่ยี่สิบเก้า ยังไง แล้วคือมันเท่เนี่ย ดูดิ ดูแสงมัน แสงมันนี่มันแบบมันไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยวให้ฟังเสียงด้วย เสียงก็ไม่เหมือนเพื่อน จิ้วนี่จิ้ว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 นี่ แต่ก่อนจะซื้ออันนี้ได้ก็คือต้องซื้อให้ครบทุกปืนก่อนนะ ถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้ อ่า ปิดเสียงแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ damage สี่สิบสามเนี่ยคือ ไม่ได้ติด buff นะ ไม่ได้ติด buff คูณสองนะ ติด buff คูณสองนี่แรงกว่านี้ อ่าเดี๋ยวให้ดู damage แบบไม่ติด buff ของทุกอันเลยดีกว่า จะได้เคลียร์นะ เอ็ม พี เจ็ด damage ธรรมดา เออ damage ติด คิอยู่ยี่สิบสอง นะ ไม่ติดคิเนี่ยอยู่สิบห้า นะครับ ต่อมา เอ ยู จี คิอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ไม่คิ สิบเก้า อ่า คิอยู่ ยี่สิบแปดจุดห้า ไม่คิ สิบเก้า ต่อมา เอส เค เอส อ่าสำหรับนี้ไม่คิ สองร้อยห้าสิบ คิโอ้ย คิอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ สำหรับคนขี้เกียจยิงรัวๆนะ เนี่ยค่อยๆไป ค่อยๆยิง ค่อยๆยิง มันแม่นนะอันนี้มันแม่น ต่อมาก็เลเซอร์เราเห็นไปแล้วนะครับ ไม่คิอยู่ ยี่สิบเก้า คิอยู่ สี่สิบสามจุดห้า ส่วนตัวป๋าชอบอันนี้ที่สุด เออ มันลากยิงลากยิงได้ไม่ต้องคอยเล็งนะสำหรับคนขี้เกียจ แล้วมันก็แรงด้วย แรงมาก เท่ต่างหาก ประเด็นคือเท่เนี่ยดูดิ โดดเด่น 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 โดดเด่นมาก ใช้เลเซอร์ ยิงบอสนะครับ อันนี้เราได้เกาะมาแล้วก็เฟี้ยวได้เลย มันทำอะไรเราไม่ได้ ก็กระโดดขึ้นไปยิงไอ้หัวจีเหลี่ยมมัน อ่า นี่ เอาละก็จบคลิปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวปืนที่แพงที่สุดสำหรับเกม Skibidi Toilet Attack ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ